สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถใช้งาน 1 คันนะครับ กว้างขวางนั่งสบายดูหรูดูดีระดับ ViP แน่นอนครับ กับ Toyota Camry นะครับ 2.0 Auto นะครับ ปี 2003 นะครับ คันนี้เป็นตัว E นะครับ 69,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่นครปฐมนะครับ ชี้เป้านะครับ เผื่อมีคนกำลังถามหาหรือตามหารถรุ่นนี้นะครับ กว้างนั่งสบายดูแลง่ายอะไหล่หาได้สบายครับ 69,000 บาทนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ รถอยู่จังหวัดนครปฐมนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังสภาพสวยๆนะครับ ใครชอบสนใจโทรเจรจาได้เลยครับ Toyota Camry นะครับ สภาพสวยๆ โดยรวมก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ที่เหลือสมาชิกไปเช็คไปชมทดลองขับนะครับ วันนี้ผมเจอมานะครับ ก็เลยนำมาฝากนะครับ ขออนุญาตชี้เป้านะครับ เผื่อจะถูกตาถูกใจสมาชิกที่กำลังหารถราคาหลักหมื่นนะครับ ได้คัมรี่กว้างนั่งสบายดูแลก็ไม่จุกจิกครับ โดยรวมคัมรี่ทนครับ ตัวนี้เป็น 2.0 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ เอกสารครบพร้อมโอน สนใจนะครับ เน้นโทรเจรจาไปเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับสำหรับคันนี้ผมทำหน้าที่ชี้เป้านำเสนอนะครับ ชอบใช่ก็โทรได้เลยนะครับ โดยรวม ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ ทั้งสภาพและราคา ใครอยู่ใกล้ อยากได้รถราคาหลักหมื่น แบบกว้างนั่งสบายมีแอร์หลังด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ไปชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ราคา 69,000 บาทนะครับ เขาแจ้งมาราคานี้ไม่ต้องต่อเลยครับ ขายถูกแล้วครับ ก็ถูกจริงครับ เมื่อเทียบกับคัมรี่นะครับ และได้โฉมแบบตัวนี้ก็ทนครับ ถึงปีจะลึกแต่คือคัมรี่ครับ 69,000 บาท กว้างนั่งสบายขับไกลๆนี่ไม่มีเมื่อยตัวแน่นอน ไปเช็คไปชม ถ้าสภาพพอใช้ได้หรือเก็บงานไม่เยอะนะครับ บอกเลยว่าคุ้มมากๆ เอาไปใช้งานครับ 69,000 บาทนะครับ สุดแล้วครับสำหรับ ViP Camry นะครับ เยี่ยมมากๆเลยครับ ภายในครับเป็นระบบไฟฟ้านะครับ ไม่เคยติดแก๊สนะครับ เอกสารครบเล่มครบพร้อมโอนนะครับ ภาษีไม่ขาด นี่ครับ ฝากไว้นะครับ เผื่อจะมีคนถูกใจ